โอ้โห171นะครับ เมื่อกี้ 171ล่าช้าอยู่ประมาณ 70 นาทีนะครับ สถานีที่เรียกกันเมื่อกี้ก็ ควนหินมุ้ยนะครับ ก็เผลอหลับไปพักหนึ่งนะครับ เพิ่งจะเลยหลังสวนมาสถานีเดียวนะครับ อีกเป็นชั่วโมงนะครับกว่าจะถึง ชุมพรนะครับ